วันนี้จะมีรถ มารีวิว แยกอะไหล่ครับคันนี้จะแยกอะไหล่ เป็นอิซากิ TS 2500 ครับ เตรียมแยกอะไหล่ครับคันนี้ เครื่องติดวิ่งได้ครับ เกียร์3ขัด เกียร์3ไม่ยอมปลดครับ เดี๋ยวจะแยกอะไหล่เดี๋ยวไปดูรวมๆนี่ครับล้อหน้า ยางใหม่ นี่ครับ รถเครื่องติดปกติครับเดินเบาได้ เครื่องดีมากเลยครับ เครื่องดีไม่มีไอเลยเครื่อง หม้อน้ำวนดีครับ ครับ รถดีๆเนี่ยครับ แต่เกียร์3มันไม่ปลดครับ เกียร์3ค้าง ขี้เกียจซ่อมครับ ก็เลยจะแยกอะไหล่เลยครับ ยางหลังครับ ยางหลังนี่โหดอกเยอะครับ ยางหลังจะเป็นเบอร์12 4 24 1คู่ นะครับยางหลังใช้กันยาวๆยางสวยครับยางหลังเนี่ย มีดอกเลยครับดอกลึกเลยพี่ ระบบไฮดรอลิกใช้ได้หมดนะ นี่ครับ เอายกไฮหน่อยยกไฮดรอลิกหน่อย อยู่ดูระบบหาง ระบบหางใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลย อันนี้แกะอะไรครับแยกอะไร เครื่อง 18,000 ครับ เครื่องดีไม่มีไอครับ โจ้เลยครับเครื่อง 18,000 ครับเครื่อง25แรง2สูบ หม้อน้ำ 2,000 ครับ เครื่อง 18,000 ไดสตาร์ท1,000ครับ ไดชาร์จ500ล้อหลัง 10,000 ครับ คู่ละ 10,000 เดี๋ยวใครจะยกคันก็ว่ามาเลยครับ ล้อหน้า 3,000 ครับ ล้อหน้า 3,000 คันหน้า 3,000 3,000 ถังน้ำมัน 1,000 ครับ พวงมาลัยแน่นนะครับ พวงมาลัยแน่น พวงมาลัย 3,500 ครับ พวงมาลัย 3,500 ชุดท้ายของ 15,000 ครับ เกียร์ไฮฝาไฮ ชุดท้ายครับ 15,000 ชุดกระโปรงเอาไป 4,500 ครับ มีกระโปรงหลัง คู่หนึ่งแล้วก็ ชุดหัวฝากระโปรง แล้วก็ชุดนี้ครับ 4,500 อยากได้ชิ้นไหนก็ ลองมา ดูครับมาเลือกครับอยากได้ชิ้นไหน แยกครับแยกอะไร รถเครื่องติดให้เห็นเลยครับวิ่งได้แต่เกียร์3 ครั้ง นี่ครับ ติดได้พักแล้วเครื่องดีมากครับเครื่อง 18,000 ครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรเลยครับเครื่องเร่งติดๆเลยครับเดี๋ยวเร่งให้ดูครับเนี่ย ครับเดินเบานิ่มๆเดินเบาได้สบายครับ เครื่องโคตรดี 18,000 ครับเครื่อง 18,000 ล้อหลัง 10,000 ครับ12 4 24ครับ 10,000 บาท ล้อหน้า 3,000 ครับ ล้อหน้าคู่ละ 3,000 คันหน้า 3,000 ชุดเกียร์ท้ายไฮเนี่ย 15,000 ครับ ใครสนใจมาเอาได้ครับหม้อน้ำ 2,000 ครับ สนใจมาได้เลยครับมาเลือกได้เลย ชิ้นเล็กน้อยๆก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง สวัสดีครับ